ไม่ปิด มันแห้งแล้ว เนี่ยผ้านี่มันก็แห้งแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ซ่อม
อันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะใช่แล้วเนี่ยมีรอยขีดเห็นนะ
งานซ่อมเป็นงานของเรา ใช่ไหมพี่แก้ว
อืม
ฮะ
ใช่แล้ว
งานพี่งานหนู
อืมทั้งทั้งหมดแหละ
<laughs>
เอาละครับ ได้ดูได้ชมพระที่เราปิดกับมือเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สวยค่ะไม่เคยเห็นเกิดมาเพิ่งเห็นครั้งแรก
สวยสวยสวยเออ
แสดงว่าสวดมนต์ที่นี่บ่อยไหม
มาที่นี่บ่อย แต่ไม่เคยรู้ว่าทำแบบ
แต่แต่ไม่เคยไม่เคยรู้เขาทำ
เฮ้ยเราเรา
นี้
ขั้นตอนแบบนี้
ทำมาสามปีแล้วนะ
แต่ว่าเพิ่งมาสวดมนต์ข้ามปีที่นี่ครั้งแรก
อ๋อ
เออนี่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 มาบ่อยแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าเออมันไม่ได้ปิดอะแต่โอ้แต่สามปีสามปีหลังไม่ได้มาเนาะ
เคยไปแต่ไปทางอ่างเวียนวันปีนี้เลยอยากลองมาที่นี่
อ๋อ เราทำทุกปีเป็นวัดเดียวในโลก <laughs> ใช่ไหมวัดอื่นเขาไม่ทำกันเออ
ไม่เคยเห็นสวยสวย
คือไม่รู้ขั้นตอนในการที่แบบว่า อ่าทำพระว่าต้อง คือสวยเงี้ยคือคือเป็นยังไงคิดว่าสร้างทองเหลืองขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเอ่อ
นึกว่าเอาทองเหลือง ใช
อืม นี่มามาดูมาดูนี่นี่เราเราลงน้ำยาไปแล้ว องค์นั้นเดี๋ยวจะปิดองค์นี้ไงน้ำยาจะเหนียวจะจะค่อนข้างจะเหนียวนิดๆพอเราเอาทองปิดไปก็แล้วก็ปัดก็จะเรียบ
ทีนี้คือคือนี่นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมหรือว่าต้อง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาซ่อมอีกทีเพราะแสงน้อย
เออต้องซ่อมด้วย เอาซ่อมแซมอีกที่หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวนี้นะมาประกาศพระนี่ฉันปิด ไปคุยเลย ไปยืนถ่ายรูปได้เลยว่าเนี่ยฝีมือพวกฉันเนี่ย อ่าแล้วชวนมาดูกันว่า
เดี๋ยวเราจะได้ปิดองค์นั้นอีกองค์
ใช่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 เดี๋ยวใกล้ๆเที่ยงคืนจะปิดตรงนี้กัน
ยังบอกเออนี่มาไม่เสียเที่ยวนะเออไม่เคยได้ทำก็ได้ทำกับเขาเนาะ
<laughs>
เออ
ลุงคุณคุณลุงเคยไหมฮะ คุณลุงครับเคยเคยทำอย่างนี้ไหม
ปีที่แล้วก็มา
อ๋อมาแล้วใช่ไหมอ๋อ
มาสามปีนี้ละ
ก็ได้ปิดสามครั้งเลย
ครับ
โอเคโอเคแล้วมีชีวิตมีอะไรดีขึ้นไหม
ก็ น่าจะดีขึ้นนะ
<laughs> ขอบคุณครับ อ่ะมามานี่กี่ครั้งแล้ว
มาสองครั้ง
ได้ปิดทองยัง
ได้ปิดแล้ว
ครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่หนึ่ง
อันนี้ครั้งที่สอง
อ๋อเคยได้เคยปิดไปแล้วใช่ไหมปีปี
อ๋อยังยัง
หึ
มาหมายถึงว่ามาวันนี้สองครั้งแล้วค่ะ
แล้วได้เคยได้ปิดทองอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
อ่าแล้วเมื่อกี้ได้ปิดไปกี่แผ่น
สามแผ่น
เป็นไงบ้าง สวยไหมสวยไหมอ่าดูไหมสวยไหม
สวย
อ่าปีหน้าปีนี้ทุกเราทำอย่างนี้ทุกปีนะ อ่าบอกเพื่อนๆได้ว่า วัดเดียวในโลกที่ปิดทองข้ามปี เดี๋ยว <laughs> จะปิดตรงนี้องค์หนึ่ง นี่นี่นี่ ลงน้ำยาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะปิดอีกองค์หนึ่ง ขอบคุณครับ เป็นไงครับ เคยทำไหม
เคยค่ะ
เคยแล้วใช่ไหมมาสวดมนต์ที่นี่ปิดทองแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่ากี่ครั้งแล้วกี่ครั้งแล้ว
เคยเคยไปแต่ก่อนมาหลายปีแล้วนี่เพิ่งมาอีก
อืม
ตั้งแต่โควิดเพิ่งมาอีก
แล้วปิดทองเอ้ย
ตะกี้ปิดไปแล้ว
ไม่เคยไหมเคยปิดทองอย่างนี้ทั้งองค์นี้ไหม
ยังยังไม่เคย
ครั้งแรกเหมือนกันอ๋อเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
อ่า ก็ดีตื่นเต้น อันนี้อันนี้ที่ปิดไปเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับสวยไหม
อ๋อ สวยตอนแรกเอ๊ะองค์
อืม
อ๋อปิดแล้วก็จะเป็นทองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวจะปิดอีกองค์หนึ่ง
เดี๋ยวลองอีกองค์หนึ่งนะ
ค่ะ
อธิษฐานดีๆอธิษฐานดีๆขอบคุณครับ